สวัสดียามเช้านะครับทุกๆคนวันนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาดูวิธีการแยกหน่อสับปะรดสีนะครับแล้วก็การนำไปลงกระถางนะครับว่าทำยังไงนะครับ ไปชมด้วยกันเลยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะพาไปชม
และนี่นะครับก็จะเป็น หน่อนะครับหน่อของสับปะรดสีนะครับที่พร้อมจะนำไปปลูกในกระถางใหม่แล้วนะครับ วิธีการ นำต้นอ่อนหรือหน่อออกไปนะครับก็จะใช้กรรไกร ตัดกิ่งนะครับ ตัดหรือว่าจะใช้มือหักก็ได้นะครับซึ่งจะมีวิธีการให้ดู ต่อไปนะครับ ในที่นี้นะครับเราก็จะสาธิตการใช้กรรไกรตัดกิ่งนะครับตัดบริเวณโคนของหน่ออ่อนก่อนนะครับ แล้วก็ตัดใบออกนะครับ แล้วก็ จะตัดไปนะครับให้ ถึงบริเวณที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ ของโคนของหน่ออ่อนนะครับ แล้วเราก็ตัดออกมาเลยนะครับ นี่ครับนี่ก็ได้หน่ออ่อนที่พร้อมปลูกแล้วนะครับ ก็ลอกเปลือกออกนิดนึงนะครับ นี่ครับเราได้หนึ่งหน่อแล้วครับหน่อต่อไปเราก็ทำเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างการ เก็บหน่อโดยวิธีการใช้มือหักนะครับ หักหน่อลงมาเลยนะครับ เพราะว่า หน่ออ่อนนะครับบางบางต้นจะสามารถใช้มือหักโดยนะครับเราจะกดลงนะครับ กดลง ให้มันหลุดออกเลยนะครับหักง่ายๆบางอันจะเหนียวนะครับต้องใช้กรรไกร หมุนนิดนึงนะครับใช้แรงหมุนนิดนึง อ่าหลุดออกมาแล้วครับ นี่ครับ มีสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับถือว่า เป็นต้นหน่อเป็นหน่อที่พร้อมปลูกมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงกระถางกันต่อไปครับ และนี่ก็จะเป็น กาบมะพร้าวสับนะครับ แช่ไว้หนึ่งคืนนะครับเพื่อให้ อมน้ำไว้นะครับเพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่ ต้นต้นอ่อนนะครับหรือหน่อใหม่ของสับปะรดสีนะครับ โดยอุปกรณ์นะครับเราก็จะมีกระถางนะครับไซส์ใกล้เคียงกับต้นอ่อนหรือหน่อนั้นนะครับอันนี้ใช้กระถางประมาณแปดนิ้วนะครับแล้วก็มีปุ๋ยละลายช้าหรือออสโมโคสนะครับอันนี้เป็นสูตรหกเดือนนะครับการใส่ปุ๋ยละลายช้าเราจะใส่เพียงครั้งเดียวในตอนปลูกครั้งแรกนะครับจากนั้นเราจะไม่ใส่อีกนะครับเพราะต้นของสับปะรดสีจะเป็นสีเขียวแล้วก็ใบจะยาวเกินไปนะครับ ใส่หนเดียวนะครับ อ่าต่อไปเราก็จะมา นำ หน่อสับปะรดสีนะครับลงในกระถางแล้วก็ รองพื้นด้วยกาบมะพร้าวก่อนนิดหน่อยนะครับจากนั้น ก็นำ หน่อของสับปะรดสีนะครับไว้ตรงกลางนะครับแล้วเราก็ นำสับนำ กากกาบสับปะรดสีแช่น้ำนะครับมาใส่ให้รอบ ต้นอ่อนของสับปะรดสีนะครับ นี่นะครับใส่ให้ เต็มขอบของกระถางเลยนะครับ นะครับเราก็จะใส่ประมาณขอบของกระถางพอดีนะครับกดลงไปเบาๆนิดหน่อยนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะ ใส่ปุ๋ยละลายช้าเข้าไปนะครับประมาณ นะครับเราก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปบริเวณโคนต้นของหน่อสับปะรดสีนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยครับอันนี้เป็นสูตรหกเดือนนะครับ ใส่ทีเดียวแล้วไม่ต้องใส่อีกนะครับ เขาจะเจริญเติบโตของเขาเองครับ